300 บาทจ้ะ
ฮะ ผลไม้แค่เนี้ยนะคะ300คุณป้าดูผิดหรือเปล่าคะ
เอาคุณเอ200 บาทครับ แม่ เดี๋ยวผมคิดเงินเองนะ แม่ไปจัดของหลังร้านเถอะ ไปเถอะนะ ขอโทษด้วยนะครับคุณเอ สงสัยแม่ผมจะแก่แล้วอ่ะ สมองแกเลยเลอะเลือนนิดหน่อย งั้น ผมแถมให้คุณเออีก2 ลูกเลยนะครับ
ขอบใจมากเลยนะ นายนี่ยังใจดีเหมือนเดิมเลย
ไรพี่
เรียบร้อยจ้ะ
ครับ แม่
อะไร
ทำไมแม่ต้องโกงตาชั่งด้วยอ่ะ แม่คิดว่าผมไม่รู้เหรอ
โกงเกิงอะไรกัน ก็แค่ปรับนิดปรับหน่อยเอง อีเอะ มันมาทีไรมันก็เอาเปรียบเราทุกทีเลย แกก็เหมือนกัน มันมาทีแกก็แถมมันหมดกำไรหดตดหายหมด
แต่การโกงมันไม่ถูกต้องเลยนะแม่ คุณเอเขาเป็นลูกค้าประจำของร้านเรา แม่ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องหรือเปล่าอ่ะ
โฮ้ยอย่ามาซื่อบื้อไหนเลยชีวิตอ่ะมันต้องดำเนินต่อไปมันต้องสู้เว้ยไม่งั้นจะเอาอะไรแดกไอ้โง่
แม่ แต่คุณเอเขามีบุญคุณกับเรานะแม่
บุญคุณก็ส่วนบุญคุณสิวะมันก็จบไปตั้งนานแล้วจะมาเอารัดเอาเปรียบอะไรกันทำไมแม่เป็นคนมีสมองโว้ยไม่ใช่โง่แบบมึง
เฮ้ยน้องทำอะไรเนี่ย อันนี้มันกินไม่ได้นะมันเสียแล้ว หิวข้าวเหรอ
ครับคือ ผมไม่มีอะไรจะกินเลยครับ
งั้นเดี๋ยวรอพี่อยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ เอานี่ไปกินดีกว่า
ขอบคุณครับ
แล้วก็ เดี๋ยวพี่จะลองหางานให้นะน้องก็สู้ๆล่ะอย่าท้อ
ขอบคุณครับผมจะไม่ลืมบุญคุณนี้เลยครับ แม่ ในวันที่ผมไม่มีอะไรอ่ะก็มีคุณเอนี่แหละที่คอยช่วยผมอ่ะ ไม่งั้นเราจะมีวันนี้เหรอแม่คุณเอเขามีพระคุณกับเรามากๆเลยนะแม่
คำก็บุญคุณสองคำก็บุญคุณมันจะอะไรกันนักกันหนาฮะเราจะยอมขาดทุนเพราะคนคนเดียวนั่นเหรอ
การตอบแทนบุญคุณคนอื่น มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกำไรหรือว่าขาดทุนหรือเปล่าแม่ แต่เราไม่ควรโกงคนที่ไว้ใจแล้วก็ให้โอกาสเราหรือเปล่าอ่ะ